ผมชื่อมานพครับ ฟังดูจะตลกก็ได้ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่นพูด มันเป็นคืนที่ผมพบเจอกับตัวเอง และมันเป็นคืนที่ผมต้องเอาชีวิตรอดมาเอง บ้านผมอยู่ริมทุ่งนา ติดแม่น้ำ ฤดูน้ำหลากปีนั้น น้ำมันเอ่อขึ้น เอ่อจนแทบกลืนทุกอย่าง คันนาที่เคยเดิน ตอนนั้นมันแทบไม่เหลือแล้ว ข้างหนึ่งเป็นน้ำ อีกข้างหนึ่งเป็นโคลน แล้วมันดูเงียบและวังเวงมากเลยครับ คืนนั้น ผมออกไปเก็บโป๊ะดักปลาที่ลืมไว้ ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนมันจน จะให้ของหายมันก็เสียดายครับ ผมถือแค่ตะเกียงเจ้าพายุ เดินฝ่าความมืดไปคนเดียว ตอนแรกก็เหมือนคืนอื่นๆ เดินไปเดินมา มองซ้าย มองขวา เช็คทาง เพราะว่ากลัวตกโคลน ตะเกียงมันส่องได้แค่ตรงหน้า แต่แปลก ทุ่งนาแบบนี้ ปกติกลางคืน ต้องได้ยินเสียงเขียดเสียงกบ แต่คืนนี้ไม่มี ไม่มีเลยสักเสียง มันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ผมยืนนิ่งพักหนึ่ง เหลียวมองรอบๆ เงาต้นกล้วยไกลๆ มันดูเหมือนคนยืนอยู่เรียงราย ใจก็คิด ตาฝาด ผมแค่ตาฝาดไปแน่ๆ มันผิดปกติจริงๆสำหรับคืนนี้ แล้วเสียงมันก็มา เสียงเหมือนเท้าเปล่าเหยียบโคลน วนรอบๆตัวผม แล้วผมก็ได้ยินเสียงเบาๆแว่วมา ขอน้ำ ขอ เสียงมันยาว เล็กๆแหลมๆ เหมือนคนไม่มีน้ำลาย ฟังแล้วมันหนาวไปถึงข้างใน ผมรู้แล้วว่าผมต้องหนี ผมวิ่งสุดชีวิตบนคันนาที่มีโคลนลื่นๆ ข้างหลังเสียงมันลากขาชัดขึ้น ชัดขึ้น ผมหันไปเห็น เงาสูง ตัวโยง ลุกขึ้นช้าๆจากโคลน แขนยาว นิ้วลากไปกับโคลนแฉะๆ คอคด หัวเอียงเหมือนจะหลุด ตาแดง หน้านี่เน่าเฟะ เปรต มันคือเปรต ผมหนี ผมวิ่ง ตะเกียงแทบจะหลุดจากมือ โคลนกระเด็นเต็มขา ทางมันพาไปบึงใหญ่ ผมเหยียบพลาดตกลงไปทั้งตัว น้ำเย็นมาก เย็นแบบจับเข้าถึงกระดูก ผมเงยหน้าขึ้นมา มันยังอยู่ มันลอยเหนือน้ำ สูงขึ้นป เรื่อยๆ เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด มือมันวนในน้ำ น้ำมันหมุน หมุนวนรอบๆตัวผม เหมือนมันจะกดให้ผมจมลงไปในน้ำด้วย หลังจากนั้นสติผมก็ดับวูบไป เช้าผมลืมตาขึ้นมา ลืมตาช้าๆ รู้สึกเหมือนตัวเองนอนแช่น้ำอยู่ข้างคันนา รอบตัวมีชาวบ้านมามุงเต็มไปหมด ผมได้ยินเสียงกระซิบ ได้ยินเสียงคนพูดว่า แล้วมันไปทำบ้าอะไรในน้ำแต่เช้า เมื่อคืนใครได้ยินเสียงมันบ้างเหรอ ดูสิ มันยังมีชีวิตอยู่ไหม มือใครสักคน เอื้อมมาจับแขนผม มือมันเย็น แต่มันไม่ใช่เย็นแบบมือของเปรต มันเย็นแบบมือของคนมีชีวิตนะครับ ผมลุกขึ้นมาช้าๆ เหลือบตามองไปรอบๆ ก็เจอตะเกียงเจ้าพายุ ไฟมันดับไปตั้งแต่ตอนไหนผมก็ไม่รู้ แต่ในหัวของผม ยังได้ยินเสียงคนเดินขาลากในโคลน เสียงขอบุญแหบแห้ง ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใคร ไม่มีอะไรอีกแล้ว ผมรู้ มันยังอยู่ แค่มันปล่อยผมกลับมา